เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2568 งานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ซึ่งนำโดยคุณภูมาดาผลนิโครธ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ และปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งหัวหน้างานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลสมทรัพย์เย็นฉ่ำชลิต รองคณบดีฝ่ายบริหาร คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม รองศาสตราจารย์ดร.ศศิธรวชิระปัญญาพงศ์หัวหน้าวิชาเอกการบริหารทรัพยากรมนุษย์และองค์การ คณะวิทยาการจัดการ อาจารย์ดร.สุวิมล มธุรส อาจารย์ประจำคณะวิทยาการจัดการ อาจารย์สถิตพร เกศสกุล อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม บุคลากรในสังกัดคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม บุคลากรในสังกัดกองบริการการศึกษา และกองพัฒนานักศึกษา สำนักงานอธิการบดี ได้ลงพื้นที่แนะแนวการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาและอาชีพ ให้กับนักเรียนในสังกัดโรงเรียนพระนารายณ์ ซึ่งมีประเด็นสำคัญเกี่ยวกับคุณสมบัติผู้สมัครเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปีการศึกษา 2567 และ 2568 ในภาคปกติและภาคพิเศษ รูปแบบขั้นตอนในการสมัคร รวมถึงหลักสูตรและสาขาวิชาที่เปิดรับสมัคร เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในการเลือกเส้นทางการศึกษาและอาชีพที่เหมาะสมกับความสามารถและความสนใจของตนเอง รวมถึงการเตรียมตัวเพื่อการทำงานในอนาคต ดังนั้นการแนะแนวการศึกษาต่อและอาชีพ จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการเตรียมเยาวชน ให้พร้อมสำหรับอนาคตที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย โดยภายหลังเสร็จสิ้นการลงพื้นที่แนะแนวการศึกษา มีการวิเคราะห์ผลการตอบแบบสอบถาม ในการแนะแนวการศึกษาและอาชีพของกลุ่มเป้าหมาย พบว่าร้อยละ 70 ของนักเรียนชายและหญิงที่เข้าร่วมการแนะแนวการศึกษาต่อนั้น มีความสนใจในหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต และร้อยละ 30 มีความสนใจในหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต